ครับ วันนี้ปาปี้น้องนะครับ มาแอ่วตี้ร้านน้ำชานะครับ อาหารก๋านกิ๋นนะครับ ของปี้น้องมุสลิมในชุมชนช้างเผือกนะครับ ร้าน Ya&Da ครับ ถือว่าเป๋นร้านเก่าแก่ร้านนึ่งนะครับ ตี้จำหน่ายอาหารประเภทโรตีน้ำชานะครับ แล้วก็อาหารจะเป๋นแกงเนื้อแกงถั่วนะครับ ซูยีนะครับ ซึ่งเป๋นอาหารของหวานเก่าแก่ของปี้น้องชาวอินเดียนะครับ ก็มีตี้นี่นะครับ ชุมชนมุสลิมช้างเผือกเป๋นอีกหนึ่งชุมชนเก่าแก่และยาวนานร่วม 150 ปี๋เช่นกั๋น ประชากรส่วนใหญ่นะครับ ก็ประกอบด้วยพี่น้องชาวเบงกาลีและพี่น้องชาวปาทานนะครับ ร้าน Ya&Da นะครับ เป๋นอีกร้านนึ่งนะครับ เป๋นร้านอาหารสายอินเดียที่อยู่คู่ชุมชนมาอย่างยาวนาน ภายในร้านนะครับก็ตกแต่งแบบวินเทจนะครับ เข้าไปนั่งก็เหมือนกับย้อนอดีตเมืองเชียงใหม่ ราว 20-30 ปี๋นะครับ มีของเก่าของโบราณนะครับ ต๋ามความชอบของเจ้าของร้านนะครับ แบ่งปันหื้อกับปี้น้องได้เพลิดเพลินได้ชม แล้วก็รำลึกถึงอดีตเก่าๆ นะครับ สำคัญคือมีอาหารอร่อยๆ ครับ หื้อได้นั่งกิ๋น
อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ก็เป๋นวันดีเนาะ คณะกรรมการมัสยิดจ๊างเผือกก็เชิญมานมาซ แล้วก็ร่วมแวะชิมชาของร้านยาดาจ๊างเผือก อยู่ถนนนี่นะครับ ถนนจ๊างเผือกนี่นะ หลังกาดจ๊างเผือกนะครับผม เนี่ยผมบอกว่าแล้วก็มีหลากหลายครับ มีซามูซา นี่ซามูซาหยังครับ
ซามูซา
มันอรู
มันอรู
อ๋อ นี่ซามูซามันอรูใส่ไก่ มันอรูใส่ไก่นะครับผม แล้วตี้นี่นะครับ ก็มีเวอร์ชั่นแบบว่า คนที่ชอบหวาน หวานจัดหวานน้อย เขาก็ผสมแล้วแต่ความชอบของเขาเนาะ ครับ ก็เชิญนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ ตี้ร้านยาดาช้างเผือก ก็มีคั่วจิ๊นแม่สะเรียง เขาว่าขึ้นจื้อนะเลยกาชลิฟ
ชื่อครับผม
และเป๋นซิกเนเจอร์ของร้านยาดาด้วยกา โอ้โห เดี๋ยวผมก็จะต้องลอง อันนี้ก็เบาๆ กับซามูซา โรตีน้ำชาไปก่อน โอ้โห รับรองว่าสุดยอดแล้วครับ
แน่นอนครับ ทางร้านมีเมนูตี้หลากหลายนะครับ ต่างจากร้านอาหารมุสลิมทั่วไปในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีมากมายหลายอย่างนะครับ หื้อปี้น้องได้ชิมกั๋น ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ ก็มีพี่น้องต่างศาสนิก พี่น้องมุสลิมนะครับ ต่างหมุนเวียนสับเปลี่ยนกั๋นเพื่อมากิ๋นอาหารซึ่งหากิ๋นยากนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะสั่งอาหารที่ใช่เมนูที่ชอบนะครับ ซามูซากับอาจาดนะครับ แก๋งมัสมั่นไก่กับโรตี คือมันดีนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ติดอกติดใจ๋กั๋นนะครับ กิ๋นแล้วก็ต้องปิ๊กมากิ๋นแหมนะครับ ร้าน Ya&Da นะครับ ตั้งอยู่ข้างมัสยิดช้างเผือกนะครับ ตรงข้ามตลาดสดช้างเผือกนะครับ นึกอยากจะกิ๋นอาหารอินเดียนะครับ แบบล้านนานะครับ นึกถึงร้านนี้เลยนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ จุมพล ศรีสมบัติรายงาน